สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันเสาร์ครับที่ สิบห้า กรกฎาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เมื่อคืนก็เรียบร้อยแล้วนะครับ Official อย่างเป็นทางการแล้วสำหรับนักเตะหมายเลข สิบสอง ของ Arsenal ครับ เป็นดีลอย่างเป็นทางการคนที่สองในการซื้อขายซัมเมอร์นี้ครับ เมื่อวานนี้ครับจูเลียนทิมเบอร์ครับกองหลังทีมชาติฮอลแลนด์ครับหรือเนเธอร์แลนด์ครับ Flying Dutchman ตัวใหม่ของเรานะครับวัย ยี่สิบสอง ขวบครับเปิดตัวกับ Arsenal อย่างเป็นทางการเรียบร้อยครับเมื่อวานนี้ มีเป็น คลิปนะโอ้เป็นคลิปเปิดตัวนะเอาเอาเรื่องของการการเข้ามาก่อนเมื่อวานนี้ทิมเบอร์ก็มาพร้อมกับครอบครัวนะครับเมื่อวานเป็นการเปิดตัว ไม่แน่ใจว่าเป็นคลิปที่ทำก่อนหน้านี้หรือเพิ่งทำเลยนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกในการทำ media แต่ละอย่างเนี่ยเขาวางตารางเขาวางโปรแกรม schedule ไว้อย่างเรียบร้อยแล้วนะเมื่อวานนี้ยูรินทิมเบอร์มาพร้อมครอบครัวเลยนะแล้วก็พี่เอดูกัสปาร์ครับก็พาเข้าสนามพาเข้า ไปเจอกับพี่เมเกลพี่มิเกลอาร์เตต้าลงไปรับเลยนะเดินลงไปรับถึงข้างล่างเลยนะครับเข้าไปสวมกอดโอบกอดนะครับให้การต้อนรับแล้วก็ ให้การต้อนรับครอบครัวด้วยนะครับทักทายครอบครัวทุกคนเลยเมื่อวานรู้สึกไปกัน ห้าหก คนนะแล้วก็ ยินดีต้อนรับแล้วก็ยังพี่เมเกต้ายังพูดเลยโอ้โหวันนี้ท้องฟ้าในลอนดอนสวยสดงดงามจริงๆ <laughs> แหมเป็นคำพูดเปิดใจนะครับแล้วหลังจากนั้นก็พา ยูเลียนทิมเบอร์เข้าไปห้องเพื่อทำการเซ็นสัญญาถ่ายรูปอย่างเป็นทางการครับหลังจากนั้นเป็นการเปิดตัวเป็น media โอ้โหทำได้แบบยอดเยี่ยม เป็นหนึ่งนาทียี่สิบวินาทีที่อยากให้ทุกคนได้ดูครับนะผมว่าหลายคนคงดูแล้วนะอ่าเป็นผมว่าเป็นการที่ทำที่ให้เกียรติ ให้เกียรติกับตัวยูเลียนทิมเบอร์และเป็นการให้เกียรติกับสโมสรเก่าคืออาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมด้วยนะครับเป็นเอ่อ เป็นสิ่งที่ทำขึ้นมาแล้วก็โหผมผมผมดูแล้วแบบโหเป็นหนึ่งหนึ่งนาทียี่สิบที่ ดูแล้วส่งพลังนะครับอาจจะมีไม่ใช่มี action อะไรมากมายเป็นคำพูดเป็นลักษณะของการเก็บข้าวเก็บของนะแล้วก็มีเด็กๆในสโมสรอาแจก สองสาม คนเข้ามาถามว่าทิมเบอร์คุณทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยก็บอกกำลังแพ็คของกำลังจะ ไปตามเป้าหมายตามความฝันใหม่อะไรเงี้ยเด็กๆก็ก็ก็ถามว่าจะทำยังไงให้ มีอย่างพวกคุณเป็นเป็นอย่างเป็นอย่างพี่ทิมได้ล่ะจะเก่งแบบพี่ทิมได้ก็บอกว่าต้องขยันมี passion นะครับมีความเชื่อมั่นในตัวเองมีความเชื่อมั่นกับต้นสังกัดอะไรพวกนี้แล้วก็สักวันหนึ่งพวกเธอก็ยังจะเป็นอย่างฉันเนี่ยประมาณนี้นะครับได้ให้เข้าไปดูแล้วเด็กๆก็เฝ้ามองทิมเบอร์ก็เก็บ เก็บของนะเก็บไม่ว่าจะเป็นเสื้อจากอัมสเตอร์ดัมเป็นเหรียญรางวัลเป็นรูปภาพต่างๆนะครับแล้วก็เก็บลงกระเป๋าแล้วก็โบกมือ bye bye เด็กๆนะครับแล้วก็หันหลังกลับมากำลังจะเดินปุ๊บว้า ช็อตเนี้ยเด็ด เป็นภาพของเด็ก เป็นคงเป็นเด็กของสโมสร Arsenal นะครับ ใส่เสื้อ Arsenal เต็มตัวเลยยืนเหมือนกับให้การต้อนรับ <laughs> นะแล้วก็ Welcome to London นะครับ โอ้ก็เป็นคลิปที่ไม่ได้แบบหูจะต้อง action มาสัมภาษณ์แบบต้องเฮ้ยแต่ว่าโอ้โหทำ media ได้ออกมาได้แบบดีมากอ่ะเออชื่นชมนะครับ แล้วก็เป็นการให้เกียรติอาแจกอัมสเตอร์ดัมด้วยนะเขาพูดแล้วว่าเขามีวันนี้ได้ก็เพราะอาแจกอัมสเตอร์ดัมแต่ถึงเวลาที่เขาจะต้องเข้าไปเติมเต็มอะไรความฝันของเขาใหม่ๆแล้วนะ ก็ เห็นแล้วชื่นใจนะครับ ไปหาดูกันตอนนี้คลิปออกมาเกลื่อนแล้วตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับจูเลียนทิมเบอร์ครับเซ็นสัญญาด้วยค่าตัว สามสิบสี่จุดห้า ล้านปอนด์นะครับ แล้วก็โบนัสอีก สี่ ล้านปอนด์เซ็นสัญญาระยะยาวนะครับ ห้า ปีโดยจะสวมหมายเลข สิบสอง นะ เงื่อนไขรายละเอียดก็คือไม่มี option เพิ่มสัญญานะครับ ห้า ปีแล้วก็คือจบ จะอยู่กับเราไปจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด ครับ ด้วยวัยนะตอนนี้ ยี่สิบสอง ขวบไปถึงนู่นอีก ห้า ปีก็เป็น ยี่สิบเจ็ด โอ้กำลังนะกำลังเห่ากำลังเห่าเลยพร้อมไฟเลยนะครับ ค่าเหนื่อยประมาณ เก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับนะ เก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ค่าตัวรวมบทเสร็จรวมเบ็ดเสร็จนะครับ สี่สิบ ล้านยูโร บวก add-on อีก ห้า ล้านยูโรนะครับ ตีเงินเป็นปอนด์เบ็ดเสร็จก็คือประมาณ สามสิบแปดจุดหก ล้านปอนด์นะ นักเตะจะลง สวมเสื้อหมายเลข สิบสอง ครับ ลงเล่นได้ทั้งกองกลาง แบ็คขวา และก็เซนเตอร์ฮาฟด้วย สามารถเล่นได้ทั้งระบบ สี่ กองหลัง หรือ สาม กองหลังด้วยก็ได้ครับ แล้วก็ติดทีมชาติ ฮอลแลนด์ Flying Dutchman มาแล้ว สิบห้า แมตช์นะครับ ก็แม่ ผมว่าการเติมเต็มเข้ามาเนี่ยสุดยอดแน่ๆครับจูเลียนทิมเบอร์ได้กล่าวหลังจากที่เซ็นสัญญาเรียบร้อยนะครับแน่แม้ก็ในห้องเซ็นสัญญานะมีมีการคล้ายๆกับไคลฮาแวร์ตครับมีเจ้าหน้าที่เดินมาเอากล่องกล่องของขวัญที่เขียนเป็น Arsenal กล่องสีแดงเลยปังปังปังเดินมาให้ถึงห้องเซ็นสัญญา แล้วก็ให้ยูเลียนทิมเบอร์เปิดมาแล้วก็เป็นเสื้อหมายเลข สิบสอง เขียนข้างหลังว่าทิมเบอร์นะครับโอ้นะหล่อและเท่เลยยูเลียนทิมเบอร์ครับกล่าวหลังจากที่เซ็นสัญญากับ Arsenal เรียบร้อยว่าผมเป็นแฟน Arsenal โดยตลอดนั่นแน่ <laughs> ประโยคยอดฮิตประโยคยอดฮิตนะครับ ผมเป็นแฟน Arsenal มาตลอดครับเพราะพี่น้องของผม โดยเฉพาะพี่น้องของพวกของผมเนี่ยเป็นแฟน Arsenal เฝ้าเชียร์ Arsenal มาตลอดครับพวกเขาเป็นแฟน Arsenal และผมก็ชอบดู Arsenal เล่นครับนะพวกเขามีวิธีการเล่นที่ยิ่งใหญ่มีผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมครับวิธีการเล่นและสไตล์ทำให้ผมหลงรักสโมสรแห่งนี้ครับผมมีความรู้สึกชอบสิ่งนี้มาตั้งแต่ยังเด็กครับพวกพี่ชายผมชอบชื่นชอบทีม Arsenal มากครับแน่นอนผมชอบโรบินฟานเพอร์ซี่และเทลลี่อองรีพวกเขาเป็นนักเตะผู้เล่นคนโปรดของผมแน่ก็ยาหอมนะก็เป็นพูดง่ายยาหอมเลยแหละนะครับ ยูเลียนทิมเบอร์จะเป็นนักเตะดัชคนที่ สี่หรือห้าเนี่ยผมจำไม่ผิดนะเท่าที่ผมได้ตามให้ผมได้อะไรนะ คนแรกเลยก่อนยุคของอาการอาร์เซนเวนเกอร์เป็นยุคของบรูซดีออกครับบรูซดีออกนำเดนิสเบิร์กแคมป์มาเดนิสเบิร์กแคมป์ก็เป็นเด็กเก่าของอาแจกอัมสเตอร์ดัมครับแล้วก็ไปอยู่อินเตอร์มิลานที่อิตาลีแล้วก็ไม่ค่อยมีความสุขนะบรูซดีออกเนี่ยต้องขอบคุณบรูซดีออกนะครับที่เป็นผู้จัดการคนเก่าของเรา เข้ามานะแล้วก็ซื้อเดนิสเบคแคมป์นะครับเข้ามาแล้วก็หลังจากนั้นอาร์เซนเวนเกอร์ก็นำมาอีกสองคนมาเป็นมาร์คโอเวอร์มาครับทีมชาติฮอลแลนด์เหมือนกันจากอาแจกอัมสเตอร์ดัมครับมาร์คโอเวอร์มาปีกเลยอ่ะโอ้โหโคตรไวโคตรเร็วเลยฮะตัวนี้ดุด้วยนะครับแล้วก็เป็นแบ็กซ้ายอีกตัวครับโจนวันนี่ฟานบองฮอสนะครับเป็นสามนักเตะในชุดของอาร์เซนเวนเกอร์และคนสุดท้ายก็คือโรบินฟานเฟอร์ซี่นะครับนี่ก็เป็น สี่ห้า คนนะประมาณนี้ของชุดแล้วทุกคนติดทีมชาติฮอลแลนด์หมดนะครับติดทีมชาติฮอลแลนด์หมดอ่าไปลุยบอลโลกฟานเฟอร์ซี่นี่ก็เป็นรองแชมป์โลกนะแม้ก็ถือเป็นรองแชมป์โลกด้วยนะครับแล้วก็ลุยทั้งบอลยุโรปบอลโอ้ต้องยอมรับครับคลาสของนักเตะฮอลแลนด์นะเขาเรียกว่า Flying Dutchman นะโอ้โหสุดยอดเลยเพราะพี่ไอซ์เบิร์กของเราครับเดนิสเบิร์กแคมป์ก็อยู่กับเราจนแขวนสตั๊กนะเล่นกับเราสุดท้ายจนจบเลยแขวนสตั๊กเลยฟานบองฮอสตึกจะย้ายไปบาร์เซโลนาครับมาร์คโอเวอร์มาย้ายไปบาร์เซโลนานะครับแล้วก็ตัวของฟานเบอร์ซี่ก็ย้ายไปแมนยูนะครับก็คือนี่คร่าวๆของ สี่ห้า นักเตะ ฮอลแลนด์และตอนนี้ตัวของยูเลียนทิมเบอร์ก็เป็นนักเตะฮอลแลนด์รายล่าสุดและเป็นคนเดียวในทีมตอนนี้นะครับที่เป็นทีมชาติฮอลแลนด์ครับก็ welcome ยินดีต้อนรับอย่างเต็มที่เลยตัวพี่มิเกลอาร์เตต้าครับได้ให้สัมภาษณ์หลังจากที่เซ็นสัญญายูเลียนทิมเบอร์ไปเรียบร้อยแล้วก็บอกว่าเราตื่นเต้นมากครับที่จูเลียนได้เข้ามาร่วมทีมกับเราครับเขาเป็นกองหลังหนุ่มที่หลากหลายความสามารถที่จะมาเข้ากับระบบของเราและทำให้ทีมของเรามีคุณภาพมากยิ่งขึ้นครับจูเลียนยังเด็กแต่ได้ประสบการณ์และมีความสำเร็จมาแล้วมากมายเขาได้สัมผัสกับสิ่งที่มันเหมือนกับการที่ไปแข่งระดับนานาชาติและที่สำคัญคือเขาเป็นหนึ่งนักเตะที่เคยคว้าแชมป์สำคัญสำคัญของทีมมาแล้วนะครับพูดง่ายๆคืออย่างที่บอกไปเมื่อ อี พี ก่อนครับยูเลียนทิมเบอร์นอกจากเป็นกองหลังแล้วเนี่ยสถิติการพาบอลเข้าไปการพาบอลขึ้นหน้าในฐานะของกองหลังนะครับโคตรเด่นโคตรเยอะกล้านะครับแล้วก็การเข้าการจ่ายบอลในพื้นที่สุดท้ายโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าพี่แกจะเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟครับไปดูในคลิปเก่าหลังจากที่วันนั้นที่ผมบอกว่าเฮ้ยพอมียูเลียนทิมเบอร์ผมก็เข้าไปดูในคลิปของอาแจกโอ้โหแม่งเก่งจริง ยอมรับเลยครับกล้านะกล้าเล่นแล้วคล่องนะเป็นเซนเตอร์แบ็กที่คล่อง ไม่บอกไม่รู้ว่าเป็นเซนเตอร์แบ็กอ่ะนึกว่าเป็นมิดฟิลด์ตรงกลางสนามอะไรสักตำแหน่งเล่นกล้าเล่นกล้ากล้าได้กล้าเสียนะครับเพราะนั้นก็ การเข้ามาของยูเลียนทิมเบอร์เนี่ยจะมาสร้างความเติมเต็มและจะทำให้เกิดการแข่งขันกัน ระหว่าง กาเบรียลมากันเยสครับ วิลเลียมซาลิบายาคุบเควิออนะครับรวมไปทั้งถึงตัวเบนไวท์เองด้วยนะครับพวกง่ายแผงหลังอ่ะทางขวากับตรงกลางเนี่ยแล้วก็ตัวล็อบโฮดิ้งด้วยพวกนี้คงจะต้องแบบ ห้ามฟอร์มตกห้ามเจ็บห้ามอะไรทั้งสิ้นเลยคู่คนจะต้องอยู่ในฟอร์มไม่ดีเพราะว่ามีตัวสอดแทรกมาแล้วครับคือจูเลียนทิมเบอร์นี่แหละแต่วันไหนเราเล่นหลังสามนะผมว่าเขาก็ได้ลงตัวจริงแล้วแล้วแต่ สถานการณ์ในตอนนั้นที่พี่มิเกลอาร์เตต้าจะเลือกใช้แล้วกันนะครับก็ยินดีต้อนรับยูเลียนทิมเบอร์ด้วยนะครับก็โอ้เบรกนิดนึงขออนุญาตยังไม่ได้จัดเลยเมื่อคืนก็ <laughs> แหมน้ำแก๊กฮวยฉ่ำจริงขออนุญาตจัดนะครับเม็ดฟูนะเอาบูมดีแนกครับสารสกัดจากไวน์องุ่นแดงเลยนะเม็ดนี้ อือหือ จะกระดกหมดก็เกรงใจ <laughs> นะครับ เรียบร้อยแล้วเอาละทีนี้ วันนี้อ้าวที่จับตามองวันนี้นะครับอย่างก็อย่างที่บอกครับทุกสิ่งทุกอย่างมันทำมันมีขั้นตอนมันมีกำหนดการนะสิ่งที่พวกเราคือต้องรอคอยหลายคนก็บอก เซ็นยูเลียนทิมเบอร์แล้วไหนบอกว่าจะเอาเปิดตัวทำไมหายไปร่วมอาทิตย์เลยมีการนู่นการนี่ลงข่าวเพจบางเพจแล้วลงข่าวมั่วอะไรสารพัดนะครับโดยเฉพาะอีกคนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยววันนี้ครับเดี๋ยววันนี้และตอนนี้ที่ผมลงคลิปอยู่ประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ เดี๋ยวคืนวันนี้ รอลุ้นการเปิดตัวของดิแคนไลท์อีกคนหนึ่งนะเดวิดมอยเขาสัมภาษณ์เมื่อวานเรียบร้อยแล้วนะครับว่า ดิแคนไลท์ไป Arsenal แล้วแน่นอนไม่ต้องมีความกังวลนะครับหลายคนก็บอกแล้วนะว่าเดี๋ยวดิแคนไลท์มาเปิดตัวกับ Arsenal วันนี้แน่ๆแล้วรอดูแล้วกันนะครับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างต้องจบภายในวันนี้ก็คือของเขาของเขาช้ากว่าเราหกชั่วโมงนะตอนนี้ของเขาประมาณสักตีหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเช้าของเขาวันนี้ก็คงบ่ายๆเย็นๆของเราคล้ายๆเมื่อวานเนี้ยเมื่อวานของเราประมาณสักสองสามทุ่มที่มีข่าวที่มีเรื่องของทิมเบอร์ก็คงจะประมาณนี้ใกล้ๆกันทุกสิ่งทุกอย่างต้องจบครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าวันอาทิตย์คือวันพรุ่งนี้วันที่สิบหก <laughs> ทุกคนครับจะต้องจับเครื่องบินไปสหรัฐอเมริกาแล้วนะแล้วก็มันเป็น โปรแกรมที่วางไว้ที่พี่เมกต้าบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องจบก่อนที่จะเกม pre-season เริ่มต้นนะก็ เดี๋ยววันนี้ลองตามดูกันลองตามผมมั่นใจวันนี้เราเปิดตัวอีกคนหนึ่งแน่ๆวันนี้นะครับ อ่า เมื่อวันก่อนที่มี การอุ่นเครื่องแล้วเราเสมอเสมอนันแบกไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับมาฟังพี่มิเกลเดต้าหน่อยว่า เขารู้สึกยังไงกับเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับมิเกลเดต้าหลังจากที่เราเสมอเนนแบกนั้นเนี่ยเป็นการอุ่นเครื่องครั้งแรกในเยอรมันครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเนี่ย พี่เมกาต้าเขาพูดอย่างนี้บอกว่า สิ่งที่เขาได้เห็นในเกมเนี้ย เห็นอะไรหลายอย่างเลยโดยเฉพาะ สี่สิบห้า นาทีแรกครับมีหลายคนที่เป็นดาวรุ่งเพิ่งได้ลงไปซ้อมในช่วง สองสาม วันเท่านั้นนะครับดังนั้นเราต้องการให้พวกเขาได้มีเวลาในการลงเล่น ดูว่าพวกเขาเข้าใจเกมขนาดไหนเช่นเดียวกับการเล่นกับเพื่อนร่วมทีมครับกับการสร้างสรรค์โอกาสในเกมนี้เขาบอกว่าครึ่งแรกนะเป็นการเล่นแนวทางที่ดีมากๆและคิดว่าเราควรจะยิงประตูได้บ้างกว่านี้อย่างที่ผมบอกเมื่อวานหลังจากเราได้ลูกแรกเนี่ย ที่ซาก้ายิงเสร็จปุ๊บเนี่ยเรามีโอกาสอีกหลายครั้งแต่เราทำไม่ได้นะครับ ครึ่งหลังเรามีโอกาส อีกสองครั้งใหญ่ๆนะโดยเฉพาะโบโลกันนะแต่ว่าก็พลาดไปเขาบอกว่า โอกาสเรามีทำประตูอีกสองครั้งแต่มันไม่เกิดขึ้นมันก็เป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลแหละครับมันเป็นความผิดพลาดของนักกีฬาได้ครับ กับผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเกี่ยวกับการเล่นในตำแหน่งของไคฮาแวร์ตนะเขาบอกว่า เรามาดูกันครับว่าไคฮาแวร์ตจะสามารถปรับตัวกับเราได้เร็วแค่ไหนเขาเรียนรู้กับเพื่อนร่วมทีมและสร้างความสัมพันธ์ได้อย่างดีสำหรับ ระบบนะครับแล้วก็กับเพื่อนร่วมทีมด้วยฟุตบอลมันเป็นเรื่องของเวลาครับเราต้องให้เวลาและเวลาจะบอกว่าตำแหน่งไหนจะเหมาะที่สุดสำหรับไคฮาแวร์ตนะ <laughs> ก็ พูดให้กำลังใจอะว่าเดี๋ยวต้องปรับเวลาเมื่อวานหลายคนก็บอกว่าลงไปแล้วเงียบๆก็เพิ่งลงอ่ะเพิ่งลงเพิ่งลงทีมใหญ่ๆก็ต้องประมาณนี้แหมจะให้มาถึงโชว์ฟอร์มล่ามเทพเลยมันก็เป็นอย่างนั้นได้ก็ดีนะแต่ว่ามันก็ต้องค่อยๆปรับค่อยๆจูนนะครับ ผู้สื่อข่าวก็ถามเกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายครับในเวลานี้ทุกคนกำลังทำงานร่วมกับทีมอยู่นะเรายังไม่มีอะไรประกาศเพิ่มเติมนะเมื่อวานพอไปสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บเย็นเป็นยูเลียนทิมเบอร์เปิดตัวเลย <laughs> นะครับแล้วก็เขาพูดถึงเรื่องของการอำลาของพี่กฤษชาก้าครับว่ามันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีมันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีในการที่จะสร้างโอกาสที่ยิ่งใหญ่ให้กับพี่กนิษฐ์ชาก้านะโดยส่วนตัวในการไปร่วมงานที่นั่นครับเขาบอกว่าเขามีการเจรจากันมานานแล้วและท้ายที่สุดเราลงความเห็นร่วมกันว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเพื่อให้จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างและทุกคนเดินต่อไปข้างหน้าทั้งในเรื่องของสโมสร ที่กระโดดลงพี่กนิษฐ์ชาก้าไปแล้วเอาต้องเอาใครมาแล้วตัวพี่กนิษฐ์ชาก้าจะต้องมีอนาคตที่ดีสำหรับสโมสรใหม่ลิเวอร์คูเซ่นนะครับมาถึงเรื่องการบาดเจ็บเมื่อวานนี้การบาดเจ็บที่เกิดขึ้นนะครับ มาร์ตินเออร์เดการ์ดกับเลโดทอสซานมีอาการบาดเจ็บนะครับโดยเฉพาะเรื่องของตัวกัปตันเออร์เดนเนี่ยเมื่อวานนี้มีข่าวมีใน line up ในทีวีมีชื่อของเออร์เดนเรียบร้อยแล้วแต่ว่าลงปุ๊บกลายเป็นเวล่านะครับมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยก่อนหน้านี้มีบาดเจ็บมาแล้วประมาณสักสองสัปดาห์นะครับเรายังต้องประเมินการเฝ้าระวังในครั้งนี้ช่วง pre-season คนบางคนหลายคนเพิ่งกลับมาซ้อมกับทีมเราได้ สองสาม ครั้งเท่านั้นเองเพราะนั้นทุกอย่างจะต้องดำเนินไปอย่างเป็นขั้นเป็นตอนไม่รีบไม่ร้อนอย่างที่บอกเมื่อวานกล้ามเนื้อสำคัญถ้าอยู่ๆไปเร่งไปรีบอะไรเดี๋ยวจะมีอาการปึ๊ดได้ง่ายๆครับ โอกาสสำคัญสำหรับที่ปล่อยนักเตะเยาวชนเมื่อวานเราลงส่งดาวรุ่งไปประมาณ สองสาม คนครับก็บอกว่ามันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมเสมอสำหรับการให้โอกาส ที่เรามอบให้กับนักเตะเหล่านี้ครับ ได้ลงเล่นในบรรยากาศที่ไม่คุ้นเคยได้ลงเล่นกับรุ่นพี่ได้ลงเล่นกับชุดใหญ่มันเป็นเรื่องของ ประสบการณ์ที่นักเตะเหล่านี้ควรจะต้องมีนะ <laughs> นะครับเพราะนั้นก็ น่าจะโอเค อัปเดตก็คือกัปตันเออร์เรนการ์ดครับมีอาการบาดเจ็บตอนวอร์มนะจริงๆด้วยตอนวอร์มนะเพราะว่ารายชื่อมาก่อนแล้วเออเด่นเออเด่นแล้วเรียบร้อยแต่สุดท้าย พี่เมเกลตารีบถอนตัวออกมาเลยนะครับมาร์คุยอสมีการบาดเจ็บนิดหน่อยในเกมตั้งแต่วัตฟอร์ดแล้วนะวัตฟอร์ดรู้สึกเขาเป็นคนยิงประตูตีเสมอให้เราด้วยนะ ยิงตีเสมอยิงนำอะ <laughs> จำไม่ได้ละเสมออะเสมอหนึ่งหนึ่งนะครับ มาร์คุยอสเจ็บนิดหน่อยแล้วก็ส่วนของกาเบรียลมาเตลี่แล้วก็ทาเคโรโทมิสุครับอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการฟื้นฟูร่างกายเลยยังไม่พร้อมที่จะลงนะแต่คนบอกว่าอยากเห็นมาร์ตี้ลงอะไรเนี้ยทุกคนเพิ่งหายเจ็บกลับมาอย่างหนักครับทั้งโทมิทั้ง ตัวของกาเบรียลนะครับที่มาเจ็บในช่วงหลังๆอ่ะแล้วทำให้ตอนนี้กำลังฟื้นฟูเพราะนั้นไม่เร่งไม่รีบอะไรเลยส่วนชีเชนโก้เนี่ยน่าจะ <laughs> น่าจะดักนิดนึง ชี <laughs> เชนโก้เขาบอกว่าเป็นห่วงครับเพราะว่าชีเชนโก้มีอาการบาดเจ็บ ที่น่องและอาจจะพลาดเกมอุ่นเครื่องอีกสักประมาณสองเกมอีกสักประมาณสองเกมก็ต้องตามลุ้นดูว่าไปอเมริกาครั้งนี้จะได้ลงไหมจะได้ไหมครับเพราะฉะนั้นอย่าไปฝืนถ้าฝืนมันอันตรายอ่ะ <laughs> นะเราไม่มีชินโก้เราก็จะได้เห็นพี่เคนแลนเทนี่ลงนะน่าจะอย่างนี้ในกรณีที่ฟิตซ้อมนะครับเพราะฉะนั้นก็เช้านี้ก็ถือว่าเป็น เป็นอะไรอ่ะเป็นเรื่องดีๆของสโมสรที่เราได้นักเตะใหม่มายืนยันอย่างเป็นทางการอีกคนและอีกคนเดี๋ยววันนี้ดีแคนไลท์แน่ๆครับเตรียมเปิดตัวเพื่อที่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปแน่นอนฟอร์เรียนแพทเทนเบิร์กครับซึ่งเป็นสายข่าวจากสกายสปอร์ตเลยนะปิดท้ายนะปิดท้ายนะครับรายงานล่าสุดเกี่ยวกับดีแคนไลท์เมื่อวานนี้นะครับโดยเขาบอกว่าดีแคนไลท์นะครับเตรียมที่จะเปิดตัวกับ Arsenal ในวันนี้อย่างเป็นทางการ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นคำพูดของฟอร์เรียน แพทเทนเบิร์กนะครับนักข่าวจากสกายสปอร์ตครับนะบอกเลยว่าวันนี้เตรียมเปิดตัวกับ Arsenal ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเดวิดมอยเมื่อวานนี้ผมได้ฟังพี่เดวิดมอยสัมภาษณ์นะสัมภาษณ์ถึงเรื่องของดีแคนไลท์ครับเดวิดมอยผู้จัดการทีมเวสต์แฮมก็บอกว่าดีแคนไลท์น่ะ ผมเพิ่งฟังสกายและรับทราบจากสกายผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เท่าไหร่ส่วนใหญ่แล้วผมจะรู้กับ รู้รู้กับนักข่าวมากกว่าเองอีกนะครับผมยินดีที่จะรับฟังสิ่งที่ทุกคนพูดแล้วก็ เราวางแผนอะไรตอนนี้ไม่ได้นะครับเราจะรอดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะและคาดหวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเสร็จสิ้นเพราะว่าการดำเนินการเสร็จสิ้นไปตั้งแต่เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว <laughs> เดวิดมอยบอกนะบอกว่าเนี่ยสองอาทิตย์ที่แล้ว ทำไปเรียบร้อยแต่ก็มีหลายคนบอกว่าหมูสองอาทิตย์แล้วทำไมมันยังไม่เสร็จไม่สิ้นทั้งทีก็อย่างที่บอกครับเมื่อวานนี้ พูดได้ง่ายคือเอกสารหน้าสุดท้ายเอกสารชุดสุดท้ายที่ Arsenal ได้ตรวจทานแล้วก็ส่งให้กับเวสต์แฮมและเวสต์แฮมได้อ่านและทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง ตัดสินใจกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับจบดีลนี้แน่นอนนะวันนี้รอการเปิดตัวครับได้พี่เดวิดมอยก็บอกว่าดีแคลนไรซ์เป็นนักเตะของ Arsenal แล้วนะครับเพราะนั้นก็เดี๋ยวตามดูสิ่งสำคัญวันนี้ก็อยากจะเห็นนะหลายคนก็บอกว่าอยากจะเห็นก็ผมเองก็อยากจะเห็นแต่ก็มีภาพหลุดๆออกมาแล้วเหมือนกัน <laughs> ผมยังไม่อยากให้ดูหรอกบอกว่าแต่ว่าผมเห็นแล้ว <laughs> ผมเห็นตัวใครสักคนหนึ่งอยู่ที่ Arsenal แล้วเรียบร้อยด้วย <laughs> นะครับก็เดี๋ยวลองตามดูอีกทีละกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงประมาณนี้แวบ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  <laughs> นะอ่ะโอเคขอบคุณครับสำหรับการเข้าฟังครับเข้าฟังเข้าชมรอบวิวยอดกดไลค์กดแชร์ก็มีอะไรมาพูดคุยกันได้ครับรู้สึกว่าเราห่างๆกันนะ <laughs> ยอดเข้ามาคุยกันน้อยนิดนึงนะครับก็ถือว่าอาจจะเป็นช่วงของการทำงานแล้วไม่ว่างกันด้วยแต่ว่าบอลกำลังจะเปิดแล้วก็กลับมาดูแล้วครับกลับมาให้กำลังใจTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับแล้วก็ วันนี้หลายคนหลายท่านก็ยังทำงานอยู่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยครับฝากสบายดีพี่น้องสปลาวนะครับแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้กับพี่น้องที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับคุณสุดยอดอยู่แล้วนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้ตามลุ้นกันเรื่องการเปิดตัวของมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษและของ Arsenal ครับดิแคนไลส์ครับมาวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ